หลังเกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ 2-2 เกิดอะไรขึ้นบ้าง และก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้นะครับ ด้วยความที่ในยุคปัจจุบันเราต้องเผชิญกับอันตรายจากแสงสีฟ้าที่มันมาจากการจ้องมองจอ ผมจึงอยากแนะนำแว่นกรองแสงสีฟ้าที่เรียกได้ว่าโคตรดี นั่นก็คือ Ophtus โดยเฉพาะ Ophtus Zero ครับมาพร้อมกับเลนส์ใหม่ ที่มีชื่อว่า Retina X Amber ซึ่งมีสารเคลือบสีเหลืองอ่อนๆ ช่วยปรับความคมชัดของภาพ และเพิ่มความสบายตาขณะมองจอ ส่วนขาแว่นของเขานะครับ บางที่สุดในโลกครับเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่นทำมาจากวัสดุ Nova Ultem ซึ่งเป็นวัสดุยอดฮิตของ Ophtus มีความพิเศษตรงที่บิดงอได้ทับไม่หักและตกไม่แตก และสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ ไปสอบถามได้ที่ Facebook ของ Ophtus ใช้โค้ดส่วนลด LAG ได้รับส่วนลดทันที 100 บาท ในเกมนี้นะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลชวดทวงจ่าฝูงคืนอย่างน่าเสียดายครับ หลังจากที่เปิดบ้านเจ๊ากับแมนซิตี้ 2-2 ทั้งที่ออกนำไปก่อนถึง 2 ครั้ง 2 คา โดยเกมนี้นะครับได้โมฮาเหม็ดซาลาห์ทั้งยิงทั้งจ่าย พาทีมเก็บเพิ่มเป็น 15 คะแนน ส่วนทางเรือใบสีฟ้าก็มี 14 คะแนน รั้งอันดับ 3 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เกมนี้นะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลออกนำไปก่อน 1-0 ในนาทีที่ 59 จากซาดิโอมาเน่ แต่ทีมเยือนครับมาตามตีเสมอได้ 1-1 จากฟิลโฟเดนในนาทีที่ 69 แต่แล้วนาทีที่ 76 นะครับลิเวอร์พูลออกนำอีกครั้งเป็น 2-1 จากความสามารถเฉพาะตัวของโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่โซโล่เดี่ยวเข้าไปซัดมุมแคบด้วยขวาข้างไม่ถนัด เรียกได้ว่าสวยงามสุดๆครับลูกนี้ แต่ทว่าทีมเยือนไม่ยอมแพ้ครับ ไล่ตีเสมอเป็น 2-2 จนได้ในอีก 4 นาทีต่อมาจากเควินเดอบรอยน์หลังจากนั้นก็ไม่มีสกอร์เพิ่มครับ จบเกมลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เสมอกับแมนซิตี้ 2-2 และหลังจบเกมนะครับ เจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาเอ่ยปากชมโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่ในเกมนี้เนี่ยโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากๆ ทั้งยิงทั้งจ่าย โดยเจอร์เก้นคล็อปได้กล่าวว่า มันไม่ใช่ประตูแรกที่โมทำได้แบบนี้ ผมคิดว่าเกมกับนาโปลีและสเปอร์มันก็เช่นกัน แต่นี่คือประตูระดับโลกอย่างแท้จริง เขาเป็นนักเตะชั้นยอด เขาสร้างโอกาสให้ทีมได้ประตูแรกจากซาดิโอมาเน่ และมันก็เป็นอีกความยอดเยี่ยมของเขา เจอร์เก้นคล็อปกล่าว ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่เจอร์เก้นคล็อปนะครับที่ออกมากล่าวชื่นชมโมฮาเหม็ดซาลาห์จอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันของทีมก็ได้ออกมาชื่นชมเช่นกัน โดยเขาเนี่ยได้พูดว่า เขาเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้มันน่าทึ่งมากและเขาอันตรายในสถานการณ์แบบนั้น โชคร้ายนะที่มันไม่ได้เป็นประตูชัยอ่ะ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เองก็ได้ออกมาเผยความรู้สึกของตนกับสื่อ โดยเขาเนี่ยได้พูดว่าอ๋อผมต้องกลับไปดูมันซะก่อน มันน่าจะวิเศษมากกว่านี้หากเราชนะ แต่มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น มันเป็นประตูที่ดี แต่ผมไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้ ต่อไปครับเราจะไปฟังบทสัมภาษณ์ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่ากันบ้างนะครับ โดยเป๊ปเนี่ยไม่แฮปปี้อย่างแรงครับที่เจมส์มิลเนอร์แข้งของหงแดงรอดพ้นการโดนไล่ออกเนื่องจากทำฟาวล์รุนแรงถึง 2 ครั้ง 2 หน แต่กรรมการไม่คิดจะแจกใบเหลืองเพิ่ม เป๊ปเนี่ยโอ้โหในเกมเนี่ยโวยวายใหญ่เลยครับจนโดนใบเหลืองไป ซึ่งหลังจบเกมนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้ให้สัมภาษณ์แบบไม่โวยวายครับแต่มีแขวะไปถึงแมนยูทีมคู่แข่งร่วมเมืองด้วยโดยเป๊ปได้กล่าวว่า เฮ้ยมันเป็นใบเหลืองอย่างชัดเจนก็ใช่สิที่นี่มันแอนฟิลด์มันเหมือนกับโอลด์แทรฟฟอร์ดถ้าเป็นผู้เล่นซิตี้เขาโดนไล่ออกแน่มันชัดเจนมากเกินไปมันต้องเป็นใบเหลืองที่2ทั้งนี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ยังได้เผยความรู้สึกที่มีต่อผลการแข่งขันที่มันออกมาเสมอกันแบบนี้โดยเป๊ปได้กล่าวว่าอ๋อมันต้องเป็นไปตามนั้นแหละผลลัพธ์ก็คือผลลัพธ์และเราไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้ผมรู้ว่ามันเป็นงานยากที่ต้องเจอกับทีมนี้และผู้จัดการทีมคนนี้ทุกครั้งมันเป็นความท้าทายที่น่าระทึกสำหรับเราเราเล่นกันได้ดีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และที่ปารีสและวันนี้เราแสดงให้เห็นว่าเราเป็นทีมชั้นยอดเราแพ้ต่อเปแอสเชก็จริงแต่เราเล่นได้ดีและผลเสมอในวันนี้ก็เป็นเรื่องดีผมต้องภาวนาว่าเราจะเดินหน้ากันได้ต่อและมีนักเตะกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติโดยไม่บาดเจ็บเกมนี้สุดยอดมากมันเป็นสาเหตุว่าทำไมแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลขับเคี่ยวกันเมื่อปีก่อนเพราะว่าเราพยายามเล่นในแนวทางนี้เช่นกันโชคร้ายที่เราไม่ชนะแต่เราก็ไม่แพ้และเพราะแบบนี้แหละมันจึงทำให้พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ดีที่สุดมันยอดเยี่ยมมากจริงๆเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากล่าว ทั้งนี้นะครับเกมนี้ก็มีประเด็นดราม่าอยู่นั่นก็คือตอนที่แมนซิตี้ตีเสมอ 1-1 ได้จากฟิลโฟเดนเป๊ป กวาร์ดิโอล่ารวมไปถึงสตาฟของเขาก็ระเบิดความดีใจออกมาตามระเบียบแล้วครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับมีแฟนบอลของลิเวอร์พูลรายหนึ่งครับหัวร้อนจัดการถ่มน้ำลายลงมาใส่ทีมงานของผู้จัดการทีมชาวสเปนิชบริเวณอัฒจันทร์ฝั่งเมนสแตนพอเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้ทราบเรื่องดังนั้นนะครับก็ได้ออกมากระตุ้นให้ลิเวอร์พูลจัดการดำเนินมาตรการกับชายคนนี้โดยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้กล่าวว่าผมมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าลิเวอร์พูลจะดำเนินมาตรการกับชายคนนี้ลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่กว่าตัวบุคคลลิเวอร์พูลมีประวัติศาสตร์ทางการกีฬาที่ดีมีผู้คนกระทำสิ่งนี้เสมอในทุกๆสโมสรจะมีผู้คนประเภทนี้บางคนไม่อาจควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าลิเวอร์พูลจะจัดการ เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากล่าว ส่วนทางด้านฟิลโฟเดนนะครับซึ่งยิงประตูตีเสมอให้กับทีมในเกมนี้ก็ได้ออกมาพูดถึงจังหวะที่โดนเจมส์มิลเนอร์ทำฟาวล์ใส่โดยเขาได้กล่าวว่า มันเป็นเรื่องที่ยากที่ต้องบุกมาที่นี่และเจอกับแฟนบอลมันเป็นหนึ่งในสนามที่ยากที่สุดต่อการมาเยือนและเราเล่นกันได้ดีในวันนี้ผมเป็นคนซื่อตรงผมไม่ชอบล้มนะแม้จะโดนทำฟาวล์และบอกตามตรงว่ามันเกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอลเราต้องรับมือให้ได้ฟิลโฟเดนกล่าวในเกมนี้นะครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งเกมที่โฟเดนเนี่ยโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากๆแถมยังทำประตูได้ด้วยครับโดยเขาก็ได้โพสต์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียของเขานะครับโดยใส่แคปชั่นว่าเราสู้จนถึงที่สุดที่วันนี้เราต้องสู้และมันยอดเยี่ยมมากๆที่สามารถเบิกสกอร์ได้อีกครั้งสุดท้ายครับรอยคีนตำนานมิดฟิลด์ของแมนยูไนเต็ดนะครับก็ได้ออกมาระบุว่าแมนซิตี้ยังคงเป็นเต็งหนึ่งอยู่ที่จะได้แชมป์ไปครองในปีนี้ พร้อมกับบอกว่าลิเวอร์พูลยังมีปัญหาในแนวรับ แต่ก็ชมแนวรุกของหงส์แดง ที่เรียกได้ว่าโหดเข้าขั้นระดับโลกเลยทีเดียว เรื่องผู้จัดการทีมมีความสำคัญเหมือนกัน สถิติที่ผ่านมาของเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามันน่าทึ่งมากๆ เขารู้วิธีที่จะทำให้ตัวเองเป็นฝ่ายชนะ พวกเขาเป็นทีมที่ทุบได้ยาก แน่นอนว่าลิเวอร์พูลก็ลุ้นแชมป์ด้วย เพราะพวกเขามีนักเตะที่ทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ถ้าคุณวิเคราะห์จากฟอร์มของลิเวอร์พูลในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วล่ะก็ คุณจะเห็นได้ว่าพวกเขาเสียไป 3 ประตูในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วมาเสีย 2 ลูกในวันนี้อีก ซึ่งมันไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลย อย่างไรก็ตาม พวกเขามีนักเตะเก่งๆในการพาบอลบุกขึ้นหน้า พวกเขามีแนวรุกระดับโลกอยู่ในทีม แต่ผมยังคิดว่าทีมเหล่านี้รวมถึงเชลซีจำเป็นต้องทำผลงานให้ดี ถึงจะจบฤดูกาลด้วยการอยู่ในอันดับที่ดีกว่าแมนซิตี้ได้ รอยคีนกล่าว แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับหลาย ๆ ประเด็นในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นโมฮาเหม็ดซาลาห์โชว์ฟอร์มเทพสุด ๆ หรือเจมส์มิลเนอร์ควรโดนใบเหลือง 2 รวมถึงการที่รอยคีนยกให้แมนซิตี้เป็นเต็งหนึ่งเห็นด้วยกับเขาหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า